อ่ะสวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ
ตรงไหนที่เกินนะคะให้ให้เข้าไปเติมเต็มที่ชี้ไปอย่างนี้นะคะ ดูที่บนรถนะคะ
ตอนนี้เรามาดูบรรยากาศมุมสูงนะคะ ก่อนการถ่ายทำตอนนี้คือกำลัง จัดฉากอยู่นะคะ ว่าจะให้ช้าง ยืนอยู่จุดไหนบ้าง
ขอขอรถอ่าอบตที่ติดประกาศอ่ะติดลำโพงอ่ะไอ้ติดนั่นน่ะเข้ามานี่เลย
รถอบตที่ประกาศนะคะไอ้คันเล็กน่ะขอถอยมานี่เลยเพื่อมาประกาศเร็ว เข้ามาเลยเข้ามาเลย รถลำโพงนั่นน่ะใครอยู่บนรถลำโพงเล็กอ่ะ
รบกวนยูทูบเบอร์ตรงนี้ถอยเลย
อันนี้ ยูทูบ ถอยก่อน
ยูทูบเบอร์
เออถอยมาเลยถอยมาเลยที่ต้องการเสียงเจ้า
อ่า ตอนนี้คือ โอ้ช้างก็ยังอยู่เยอะอยู่นะคะ นู่นกระจัดกระจายกันอยู่นะคะ
พี่พี่จมจมไม่เป็นไรจมไม่เป็นไร ให้ให้ให้แถวหน้าโดนแดดก่อนให้แถวหน้าโดนแดดก็พอไม่เป็นไร
ตรงต้นสะเดานี่ตรงต้นสะเดาโอเคยังคะต้นสะเดาโอเคยัง
ให้ให้ให้แถวหน้าโดนก็พอพี่
ตรงต้นสะเดาโอเคยัง
บางเชือกก็ไม่กล้าเข้ามานะคะ อยู่รอบนอกนู่นนะคะ
ถัดจากต้นสะเดาอะมาทางด้านขวาด้านขวาหน่อยอ่ะด้านขวาหน่อยแต่มันมันหลวมหลวมมองจากภาพอะค่ะ
อืมยูทูบเบอร์ก็เยอะนะคะ ด้านล่างส่วนเราวันนี้ มาอยู่ด้านบนนะคะ ปลอดภัย จากช้างด้วย
มันบางมากเลย
มันบางค่ะมันบางทีนี้ค่ะ
เอาเอาขอบ ปักปัก เอาห่างจากต้นสะเดาแค่ห้าห้าเมตรพอที่เหลือปัดไปหมดเลย ใช่ใช่ครับ
อืมตอนนี้ก็เริ่มนะคะ เริ่ม อ่า
อ่าเจ้าที่
ฉาก
จ้าจ้า
นะครับน้องที่ดูแลช้างด้านซ้ายด้านขวาที่ที่ที่คุยกันไว้สักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวถ้าถึงเวลานะครับ ช่วยกำกับช้างในการเข้าประจำจุดด้วยนะครับจุดกลางเนี่ยขอให้ ช้างได้แน่นเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ดูช้างที่ไม่คุ้นเคยกันนะครับก็ ขออนุญาตให้ออกไปก่อนนะครับหมายถึงอยู่ด้านข้างก่อนนะฮะ ช่วยดูกันด้วยนะครับบรรดาควานช้างทั้งหมดนะครับ โอเคครับ น้องมุมขวานะครับ พร้อมไหมครับอยู่ไหม มุมขวาน้องที่ดูแลช้างอยู่ไหมอยู่เนาะ ด้านซ้ายนะครับน้องที่ดูแลช้างด้านซ้ายอยู่ไหมครับเจ้าที่อบจ อยู่ไหมฮะอยู่เนาะ ครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับขออนุญาตช่างภาพที่บันทึกภาพมือถือนะครับขออนุญาตถอยมาในแนวด้านหลังด้วยนะครับขอขออนุญาตนะครับ
อันนี้เราก็ให้ชมภาพบรรยากาศแล้วกันนะคะ อาจจะไม่ได้ไลฟ์สดให้ชมนะคะ
ยูทูบเบอร์ขอให้หลังต้นไม้เลยค่ะยูทูบเบอร์
ซีนแรกนะครับขอเป็นซีน วิถีหมอช้างนะครับ
อ่า ยูทูบเบอร์ต้องหลังต้นไม้นะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตท่านหมอช้างอาวุโสนะครับเข้าประจำฉากนะครับด้านหน้าเลย
แต่เราโชคดีหน่อยนะคะ เราอยู่บนรถนะคะ
นะครับ
หลังต้นไม้นะคะหลังต้นไม้ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ให้หลังต้นไม้
แนวหลังต้นไม้นะครับขออนุญาตถอยไปเลยนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับท่านที่ยืนถ่ายภาพอยู่นะขออนุญาต รบกวนถอยหลังนิดนึงนะครับ มันอยู่ในมุมของกล้องนะครับขออนุญาตครับ
อ่า
ขอให้อยู่ในแนวหลังรถสีขาวนะครับท่านจะได้ภาพนะครับขออนุญาตครับ ช่างภาพด้านบนครับมุมพร้อมไหมครับ
รถประกาศขยับหน่อยรถกระโพเนี่ยค่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มถ่ายแล้วนะคะเริ่มถ่าย
ไม่อยู่ปิดติดกับพี่เนี่ยแหละค่ะแต่ไปถอยหาหาไม่หน่อยครับถอยไป ติดไหม ท่านผู้ผู้สื่อข่าวคะอ่าเดียวเดียวข่าวค่ะถอยค่ะ ขอขออนุญาตนะคะขอโทษค่ะ
อ่าก็ให้ชมภาพนะคะเมื่อกี้ให้ชมภาพ เพราะว่าเราไม่สามารถได้ภาพ เพราะว่ามือกล้องเราก็เยอะนะคะนี่ บรรดาชาวกล้องก็เยอะ
มันเงาอ่ะ ต้องเอาพวกช้างช้าง ถอยไปอีกแล้วช้างโดนแดดไปเลย
เอาอันนี้ถอยไปเลยเนาะแสงมัน
ไม่ได้คือมันอยู่ในร่มไงตรงนี้
ก็เริ่มเก็บภาพแล้วนะคะ
มันจะมืด
บอกว่า
ต้องถอยนะพี่ให้ให้โดนแดด
นี่ก็จะเป็นช้างรูปปั้นค่ะช้างรูปปั้นแล้วค่ะ
ตอนนี้ให้ชมภาพบรรยากาศแล้วกันนะคะอาจจะไม่ได้บรรยายอะไร
ช้างทุกคนก็เก่งมากนะคะ ต้องควบคุมช้าง
โอ้นี่เป็นภาพที่ได้เกือบหมดเลยนะคะ
ช้างเล็กกลุ่มแรก ถอยไปหาแดด ค่ะขออภัยนะเสียงดังนิดนึงค่ะ อาจจะห้วนๆนะคะกราบขออภัยด้วยถอยไปหาแดดค่ะ
ข้างหน้าไหมเจาะข้างหน้าไหมเจาะข้างหน้าไหม
เดี๋ยวค่อยจอดเดี๋ยวค่อยจอดพี่เดี๋ยวค่อยจอด
อ่าพอแล้วพอแล้วค่ะโอเค
ดีขึ้นดีขึ้นโดนแดดก็แดดให้มัน
เดี๋ยวนะ
กระโดดตั้งไม่ได้กระโดด
ได้เลยค่ะ พอกระช้างเลย ไอตัวสองตัวนั้นทำอะไรของเขา เหงาเหงาแล้วก็ยืนแบบ กูไปมี เอาไงปอบเด้อ
อ่ะก็ให้ชมบรรยากาศนะคะก็ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็เสร็จจากภารกิจถ่ายภาพ ตรงลานแสดงเรียบร้อยแล้วนะคะช้างก็ ทยอยกันกลับแล้วนะคะ ทยอยกลับไปแล้ว โอ้นี่ครอบครัวน้องแก้วตานะคะแวะกินน้ำ ทีมงานของเราเดินถึงไหนแล้วนะคะ นี่ ก็ เดินกลับกันเป็นแถวนะคะ เป็นงานใหญ่มากๆนะคะงานใหญ่มากๆเลย นี่จะเป็น ภายในนี่พลายแก้ว นี่พลายแก้วนะคะ โน่นโอ้ รถ ปกติเจอแต่รถติดนะคะแต่อันนี้ช้างติดนะคะช้างติด เพราะว่าต้องมารับข้าวกล่องตรงนี้นะคะนี่ขบวนช้างติดนะคะ ไม่ใช่รถติดนะคะ ปันบันจิ้ง ตอนนี้ควานช้างต้องมารับข้าวกล่องตรงนี้นะคะ อืมข้าวกล่องแล้วก็น้ำนะคะ ของเราน่าจะได้ไปแล้วนะคะ น่าจะผ่านไปแล้ว
น้องคนจู้เลยนะ
ตอนเจ้าบอกโอ้ตูตรงโกตุ้มโอ
ดู
โอ้ซีโอค่ะดูซีโอ นี่เป็นเรากันรับบันเน่ให้หน่อยเออ นี่ค่ะรับข้าวกล่องค่ะ เรียงแถวกันมารับข้าวกล่องนะคะ น่าจะเป็นข้าวเหนียว กับน้ำ นี่รถย่าก็ตามนะคะ โอ้ย่าเสิร์ฟระหว่างทางนะคะ โอ้พี่ขวัญอยู่ด้านนู้นนะคะ อ่ารับข้าวเช้าค่ะรับข้าวเช้า แต่ละเชือก เออแน่ที่พื้นเนี่ยอ้อมอ้อมตรงนั้นได้ โอ้ยให้ต้องไปช่วย อ่าแต่ละเชือกนะ รับข้าวค่ะรับข้าว
ไม่ใช่กลางช้างได้ไหม
เชือกกระจีถูกไง ต้นบนว่าจ้าไหม
งั้นเราเอาข้าวกับเขาก่อน กี่อ้อยน้อง
ฮะ
ใครจะนอบในใส่ทอด
ไอ้ซาลโนบอ
ฮะกี่ปรับไหม
ต้องให้เขาเสร็จก่อน
นี่ก็บอกเมื่อกี้เขาไปเอาอยู่
เออให้เขาอันนี้ให้ช้างให้ควานช้างครบก่อน เออแซงสะกัน ขบวนก็ เดินยาวเหยียดเลยนะคะนู่นเดินเป็นแถวขบวนอลังการมากนะคะ ยาวเหยียดเลย นู่นรับข้าวเสร็จแล้วก็ นู่นค่ะเรียงแถวกลับบ้านแล้วน่าจะมีการถ่ายที่ อ่าสระการบินไทยต่อนะคะ อืมค่ะก็ทยอยรับข้าวยังเยอะอยู่นะคะยังเยอะอยู่นู่นด้านหลังก็ทยอยกันมาค่ะเพราะว่าจะมาพร้อมกันไม่ได้ ทยอยมาทีละเชือก สองเชือกนะคะเป็นแถวนะคะรับข้าวแล้วก็เดินเป็นแถว ขบวนสวยงามนะคะนู่นขบวนสวยงาม มังออกอยู่ช่วงนั้นหรือไม่รู้อืม อากาศก็อันที่เราบรรณาการบินไทยพอดี นะ เอาบนท้ายจนบนท้ายสะกันบิน อ๋อ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงโอ้บุญส่งเราอยู่นี่ไม่รู้ตอนนั้นไปอยู่ตรงไหนนะคะ โอ้เดินกับผู้สาวนะคะ <laughs> เอาจากฮอนั้นอิ่มบ่ล่ะ <laughs> บ่อิ่ม ตอนเตยบอกว่าหอเดียวไม่อิ่มนะ อ่ะฝากติดตามในช่องของเราช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะกดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ